วัดลาดขาม อำเภอพนมทวน สืบสานประเพณีไทย ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่นางฟ้าที่เข้าร่วมพิธีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณวัดลาดขาม อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี พระครูประหลัดเพลินเตชะธรรมโม เจ้าอาวาสวัดลาดขามพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ นางฟ้าเทพบุตร ได้ร่วมประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง หรือตักบาตรเทโวโรหณะกันอย่างพร้อมเพรียง โดยกิจกรรมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เหล่าคณะพระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยขบวนนางฟ้า ได้เดินรอบพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ บริเวณข้างโบสถ์ของวัด เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะเดินไปรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งที่ประชาชนได้จัดเตรียมไว้ จากนั้นพระครูประหลัดเพลินเจ้าอาวาสวัดได้รับพุ่มผ้าป่าจากคณะนางฟ้า ก่อนจะร่วมให้ศีลรับพร ปะพรมน้ำมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ต่อจากนั้นเจ้าอาวาสวัดลาดขามได้มอบกล่องของขวัญวัตถุมงคล พร้อมทุนการศึกษาให้แก่นางฟ้าที่เข้าร่วมพิธี เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและให้เหล่านางฟ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติสืบไป นอกจากนั้นบริเวณโดยรอบวัดยังมีประชาชนต่างหลั่งไหลเข้ามาทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันอย่างไม่ขาดสาย อาทิเช่น ร่วมกราบไหว้พระพุทธเจ้าแสนเหรียญ ร่วมขอโชคขอลาภพระอุปคุตเจ้าเงาะป่า ร่วมเติมน้ำมันตะเกียงสำริดขนาดใหญ่ ทำบุญน้ำปานะ และร่วมให้อาหารปลาเป็นต้น พระครูประหลัดเพลินเตชะธโมเจ้าอาวาสวัดลาดขาม ยังฝากบอกบุญถึงผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งปีนี้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนำรายได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์เคหสถานภายในวัดที่ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ หรือจะร่วมบุญออกโรงทาน หรือเป็นเจ้าภาพกฐินได้ ทางวัดก็มีความยินดี ร่วมโมทนากับสาธุชนทุกคน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเดินทางมาร่วมบุญกันได้ที่วัดลาดขาม อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี หรือติดต่อมายังหมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ สำหรับการตักบาตรเทโวหมายถึงการทำบุญตักบาตรในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เนื่องในโอกาสที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก คำว่าเทโวเรียกกล่อนมาจากคำว่าเทโวโรหณะ ซึ่งแปลว่าการเสด็จลงจากเทวโลก เมื่อครั้งในช่วงพรรษาที่เจ็ด นับแต่วันตรัสรู้ พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อเทศโปรดพระพุทธมารดา ที่ได้กำเนิดเป็นเทพบุตรอยู่ในชั้นดุสิต จนบรรลุโสดาปัตติผล ครั้นออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดแล้ว จึงเสด็จลงจากเทวโลกที่เมืองสังกัสสนคร ในการที่เสด็จลงจากเทวโลกได้มีเนินเป็นอันเดียวกัน จนถึงพรหมโลก เมื่อทรงแลดูข้างล่างสถานที่นั้น ก็มีเนินอันเดียวกัน จนถึงอเวจีมหานรก ทรงแลดูทิศใหญ่และทิศเฉียง จักรวาลหลายแสนก็มีเนินเป็นอันเดียวกัน เทวดาก็เห็นพวกมนุษย์ แม้พวกมนุษย์ก็เห็นเทวดา สัตว์นรกก็เห็นมนุษย์และเทวดา ต่างก็เห็นกันเฉพาะหน้าทีเดียวลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงเปล่งฉับพลันนรังสี ขณะที่พระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์รุ่นขึ้น วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ชาวเมืองจึงพากันทำบุญตักบาตรเป็นการใหญ่ เพราะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้ามาถึงสามเดือน การทำบุญตักบาตรในวันนั้นจึงได้ชื่อว่าตักบาตรเทโวโรหณะ ต่อมามีการเรียกกร่อนไปเหลือเพียงตักบาตรเทโว เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น จึงนิยมตักบาตรเทโวกันจนเป็นประเพณีสืบมาตราบเท่าทุกวันนี้
อุปกัปปติ อิติตังปันตุสังกัปปะโส ยะถา เตยังภวันวา ธนาสีนิวจันตโร สีโลเมพุทธเทวัญจนาลาเตภามเทวตานารักขจมิโอกาเสติสมุหติสมุหโตพุทโธนะโมพุทธายะ ขอให้โชคดีมีชัยกลับเดินบันดาลให้โยมประสบความสำเร็จหน้าที่การเจริญพรโชคดีโชคดี
ชมแล้วก็ ผู้ออกบุ
อ่ะจะง้อหวัดดีสวยๆลูกเออรับ อ่าสองมือรับลูกเออ อ่าระวังหล่นลูก
ไม่ได้
อ่าสองมือลูกอ่าสองมือหวัดดีสองมือรับจะเอออ่าได้รับไอ้ไข่ด้วย
ครับ
สองมือลูก
ของมงคลของดีของขลังอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะของดังจากวัดลาดขามและได้ฝากผู้ที่อยู่ที่บ้านฝากหลานที่เป็นตำรวจลูกเอาไปฝากผู้หมวดที่อยู่กองร้อยกองพันนะลูกนะ เชิญครับยินดีต้อนรับลูกนะที่มาถึงใหม่ๆเชิญจ้ายินดีต้อนรับครับ
ไอ้ไข่หล่นนะลูกไอ้ไข่หล่น อ่า
สาธุ
แล้วไปแล้ว
ครับสาธุคนยินดีต้อนรับผู้หญิงใหม่ๆจากเชิญครับไหว้พระผู้สามดอกมนุษย์สาธุ เออโชคดีกันทุกคนนะลูกนะยินดีต้อนรับนาบุญครับ ใครทำยี่สิบบาทก็รวยยี่สิบล้านนะแม่นะ เอออยากถามว่าอยู่ที่ไหนกันครับ คอจะได้ไม่ขาดสร้อยสร้อยไม่ขาดแหวนแขนจะได้ไม่ขาดกำไลทองนะลูกนะทำบุญด้วยเงินวันนี้เงินไม่ขาดกระเป๋าแต่ว่าทำบุญด้วยข้าวข้าวก็ไม่ขาดหม้อลูกคอก็ไม่ขาดสร้อยสร้อยก็ไม่ขาดไหวพระคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันครับขอโมทนาบุญสาธุ บุญรักษานะ